สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดอันมาทำขนมต้มเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกก็ เฮามาทำใส่ก่อนเด้อจ้าเนาะ มีมะพร้าวขูดจ้า มีงาขั่วจ้า เกลือ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดงจ้า
ค่ะ
ทำใส่ขนมก่อนเนาะจ้าเนาะ อันดับแรกเฮาใส่น้ำตาลทรายแดงก่อนเด้อจ้า ลงไปขั่วก่อนจ้า ใส่ไฟแรงๆนี่เด้อจ้าเด้อ
คั่วไปเรื่อยๆเนาะจ้ะยาย
จ้า ขั่วจนกว่าเพิ่นสิละลายเด้อจ้า ต้องหมั่นคนเด้อค่ะ น้ำตาลสิบ่ได้ไหม้
เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำตาลเพิ่นละลายเนาะจ้ะ
จ้า
น้ำตาลละลายแล้วลดไฟลงบ่
จ้า ใส่ไฟอ่อนๆจ้า
อ๋อ น้ำตาลละลายแล้วลดไฟลงอ่อนๆเนาะค่ะ
ไฟลง ใส่ไฟอ่อนๆจ้า มะพร้าวมาจ้า ใส่มะพร้าวลงเลยจ้าเด้อ ขาวข้นเลยจ้า เหลืองแล้วจ้า น้ำตาลเปลือกกับมะพร้าวเหลืองแล้วเด้อจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงน้ำจ้าเพื่อความหอมเพิ่มความหอมเลยค่ะเด้อ
เพิ่มความหอมเนาะค่ะ น้ำตาลปี๊บ ลงไปอีก คั่วจนเหลืองบ่ค่ะ
จ้าจนเหนียว
เหนียว
แล้วว่าเราสิ ปั่นได้ไหมจ้ะปั่นให้ใส่ได้ไหม นี่เดี๋ยวข้าวมันขูดให้ตอนใหญ่ด้วยจ้ะ
ขูดไว้ชิ้นใหญ่
นี่บักพร้าว ขูดให้ชิ้นใหญ่โพด บักพร้าวอ่อนได้ขูด ชิ้นใหญ่ ข้าวทึ่งๆด้วยจ้า เฮ็ดใส่ขนม
ใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือนำด้วยจ้า เพิ่มความนัวนะจ๊ะเนาะ งาขัวด้วยจ้า ใส่งาขัวลงไปจ้ะ เพิ่มความหอมนะจ๊ะเนาะ
นี่ค่ะ ใส่ก็เสร็จแล้วเนาะค่ะ
เสร็จแล้วจ้า
เดี๋ยวรอให้เพิ่นเย็นเนาะค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปเฮ็ดหยังคะจ้ะยาย
ปั่นขนมจ้า ขั้นตอนต่อไปคือปั่นขนมจ้ะ
ค่ะ คั้นแป้งแล้วก็เอามาปั้นเนาะค่ะ
จ้า
ค่ะ นี่ไส้ขนมของเราค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะยาย
จ้า สิผัดแล้วเด้อจ้า
คั่นแล้วเนาะค่ะ
พอแล้วจ้า แล้วแล้วจ้า
เราก็เอามาพักไว้เนาะ
พักไว้เย็นก่อนเด้อจ้า
เราค่อยไปนวดแป้งแล้วก็ใส่ไส้บ่จ้ะยาย
จ้า
แล้วก็เอาไปต้มเนาะ
จ้า นี่เด้อค่ะเด้อ
เสร็จแล้วค่ะ ไส้ขนมของเราเนาะค่ะ
ต่อต่อไปเป็นการนวดแป้งเด้อจ้านี่คือน้ำใบเตยจ้ะ ที่เฮาคั้นแล้วก็กรองแล้วจ้า สิมาใส่ แป้งแป้งข้าวเจ้าเด้อจ้าแป้งข้าวเหนียวเด้อจ้าใส่ข้าวเจ้านำจักหน่อยๆผสมกันจ้ะ แป้งข้าวเหนียวกับแป้งข้าวเจ้า น้ำใบเตยเด้อจ้า สีธรรมชาติจ้า สีเขียว โอ้ยใส่ไปแล้วก็นวดไปนำนะจ้ะ นี่เด้อจ้า
ค่ะ เราก็นวดแป้งเสร็จแล้วเนาะค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ
จ้า
เราก็พักไว้ก่อนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นสีขาวเนาะค่ะ
สีเหลืองจ้า
อ๋อ เอาสีเหลืองก่อนบ่จ้ะ
จ้า
สีเหลืองจากบักอึเนาะ
จ้าตัวนี้จากใบเตยด้วยจ้า
ค่ะ จากใบเตยค่ะ หอมๆเลยค่ะ
ต่อไปสีเหลืองจ้า สีเหลืองด้วยจ้า
จากบักอึเนาะค่ะ
จ้า ฟักทองหนึ่งด้วยจ้า หนึ่งซุปแล้วก็มาหนวดใส่แป้งจ้า
คั้นไปเรื่อยเรื่อยจนได้ที่เนาะค่ะ
จ้า
จนแป้งเพิ่นได้ที่ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแป้งเพิ่นได้ที่เลยเนาะค่ะ
ใส่น้ำ
ค่ะ สีเหลืองเราก็คั้นเสร็จแล้วเนาะค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ
จ้า
แป้ง
สีเหลืองใส่อันนั้นด้วยจ้าเด้อบักอื้อจ้า
เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนเนาะค่ะ
ปั่นใส่ใส่ด้วยจ้า
ค่ะ ต่อไปสีขาวเด้อค่ะ เอาน้ำผสมเนาะค่ะยาย
จ้า
เราก็คั้นจนได้ที่คือเก่าแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนคั้นเสร็จเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เริ่มเอาใส่ใส่แป้งเนาะค่ะ เป็นสีค่ะ สีเหลือง สีเขียว แล้วก็
หนึ่งน้ำเม็ดด้วยจ้า
สีขาวเนาะค่ะ
เวลาต้มจะบ่ได้แตกจ้า สีเหลืองด้วยจ้า ใส่แป้งน้ำด้วยจ้า สิบ่ได้ติดกัน แป้งแห้งว่างไว้น้ำจ้า เวลาเรา สิสิบ่ได้ติดกันเลยจ้าก่อนเพิ่น สีขาวจ้า ใส่ใส่จ้า ใส่ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าสิหมดเด้อจ้า
หมดแป้งเนาะค่ะ แล้วเราก็ไปต้มแม่นบ่จ๊ะ
จ้า แล้วก็ จ้า แล้วก็ไปต้มจ้ะ
อ๋อ
นี่เด้อค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนต้มเลยเนาะค่ะ เราก็ปั้นไปเรื่อยเรื่อยจนแป้งเราหมดพอดีกับไส้ค่ะ
จนกว่าสิหมดแล้วจ้ะ
จนกว่าสิหมดค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนต้มเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอ่อ แป้งที่เราปั้นใส่ไส้ไว้เนาะค่ะ
หม้อก็ค้างเดือดแล้วเด้อจ้า
หม้อก็ค้างเดือดแล้วค่ะ
ทีนี้จะเอาขนมลงต้มเด้อจ้า ขนมลงต้มจ้า นะคะ
พอ พอต้มเสร็จแล้วเราก็สิเอามาคลุกบักพร้าวเนาะ
จ้า
นี่บักพร้าวเราก็
นึ่งไว้จ้า
เอาไปนึ่งแล้วก็มาพักไว้ให้เพิ่นเย็นแล้วก็แห้งเนาะจ้ะ
จ้า
ค่ะ ยายเลาก็เอา
นึ่งซะก่อนบักพร้าวจั่งค่อยสิบ่เสียง่ายเด้อจ้ะ ต้มก่อนจ้ะ
มื้อแหน่เนาะค่ะ ค่ะ อืม ก็ค่ำแล้วเนาะ เพื่อจะปั้นแป้งแล้ว นี่เด้อค่ะ ต้มแป้งเพิ่นสุกแล้วเนาะจ้ะยาย
จ้า
สีสวยดีค่ะ เราก็สิเอามาคลุก
บักพร้าวด้วยจ้า
กับบักพร้าว คลุกบักพร้าวเนาะจ้ะยาย
ค่ะ บักพร้าวนึ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ นึ่งแล้วก็ใส่เกลือนำจ้ะ
ค่ะ
มาพักไว้เย็นแล้วจั่งค่อยต้มขนมมาคลุกเด้อจ้า นี่เด้อค่ะสำหรับขนมต้มที่ทำมามื้อนี้ค่ะ
ค่ะ
สวยๆงามๆจ้า
ค่ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะ คุณยายเลาก็เฮ็ดขนมต้มเนาะค่ะ เฮ็ดกินเนาะค่ะ
จ้า
เฮ็ดกินเฮ็ดให้เพื่อนบ้านกินนำก็ แบ่งแบ่งกันกินเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ ฝากกดไลก์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานสะออนเด้แหน่เด้อค่ะ ค่ะ
นี่เด้อค่ะเด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะ ที่มาเข้ามารับชม กดไลก์กดแชร์ให้กำลังใจช่องอีสานสะออนเด้ค่ะ สวยเนาะจ้ะยาย
จ้า
ค่ะ
แซ่บอยู่เด้อจ้าเด้อ
ค่ะ อ่าคุณยายซิมเบิ่งฝีมือเจ้าของเป็นจั่งใด
นี่จ้ะ
<laughs>
<laughs> ใส่เด้อจ้าเด้อ ใส่ข้างในจ้า
ค่ะ
นี่จ้า <laughs> แซ่บอยู่จ้า
แซ่บแซ่บจ้า หอมหอมมันมันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
หวานๆเค็มๆมันๆเลยจ้า
ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็
แซ่บๆ
สวัสดีค่ะ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ
<laughs> สวัสดีค่ะ